ตัวที่ปอขีดเส้นใต้คือตัวที่ปอให้เน้นนะบางครั้งมันก็ไม่เข้าตัวเน้นหรอกแม่ บางครั้งมันก็เข้าตัวเจาะที่ปอเจาะให้3ตัวแม่ไม่ต้องตัดเล่นเลย วันนี้วันที่21เนาะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะแม่เข้ากลุ่มให้ปอหน่อย ไปเข้าไปอยู่ในกลุ่มดีกว่า ปอปักลิงก์ไว้ให้แล้วแม่เข้าไปได้เลย เดี๋ยวปอเขียนรัฐบาลให้เตรียมแคปนะ ยังไม่ได้เข้ากลุ่มแม่เข้าเด้อ เตรียมแคปหน้าจอ กดเลข6มา ปอจะให้แคปฮานอยก่อนนะแล้วก็ให้แคปรัฐบาล โอ้ลืมเน้นให้ อ่ะกด6มาเค6มา แม่แคปหน้าจอแล้วกดเลข6มาให้ปอหน่อย ตัวที่ปอขีดเส้นใต้นะคือตัวที่ปอให้เน้นนะแม่นะ ตัวที่ปอขีดเส้นใต้คือตัวที่ปอให้เน้นนะ ตัวที่ปอขีดเส้นใต้คือตัวที่ปอให้เน้นนะแม่นะ ใครแคปแล้วกดเลข6ขึ้นมา เดี๋ยวปอให้แคปรัฐบาลไปพร้อมนะ แคปขึ้นมาเลย ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไปเข้ากลุ่มก่อนจ้าจิ้มลิงก์หน้าไรเพิ่มเพื่อนไปได้เลยแม่ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มเพิ่มเพื่อนไปได้เลยจ้า กดเลข6เคลียร์เลข6ไปให้หน่อยรอรัฐบาลนะ ใครยังไม่ได้รัฐบาลรอรัฐบาลนะแม่นะ รอรัฐบาลก่อนนะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะ รัฐบาลเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้หน่อยนะงวดนี้ใครเร็วใครได้นะแม่นะ ใครเร็วใครได้อย่าว่าซื้อไม่ทันนะอย่าว่าซื้อไม่ทันอย่าว่าซื้อไม่ได้ช่วงเนี้ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเลขมันอั้นบ่อย นะเลขมันอั้นบ่อยเลขอั้นเยอะ ใครซื้อได้ก่อนรีบซื้อใครได้ตัวไหนมาให้รีบซื้อรีบจัด นะแม่อย่าว่า อุ้ยไม่เห็นอย่าว่าไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยอย่าว่านะช่วงนี้ใครเร็วใครได้ดวงใครมาคือได้ อย่าว่าซื้อไม่ทันแคปนะแม่นะ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไปเข้ากลุ่มก่อนเด้อ เดี๋ยวปอให้แคปรัฐบาลนะ แคปหน้าจอรัฐบาล รัฐบาลวันที่1 ธันวาแคปหน้าจอจ้ะ แคปหน้าจอจ้ะ แคปแล้วกดเลข8ให้ปอหน่อย แคปแล้วกดเลข8มาให้ปอหน่อย แคปแล้วกดเลข8มาให้ปอหน่อยแม่ อันนี้รัฐบาลนะ งวดนี้ได้ที่8นะทุกคน87มา1รัฐบาล1นะวันที่1 ธันวานะ กดเลข8พิมพ์เลข8แม่ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มปอปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะ ไปเข้ากลุ่มได้เลย ไปเข้ากลุ่มได้เลยนะใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มเด้อแม่เด้อ แคปเด้อกดเลข8ให้หน่อย ช่วงนี้ใครเร็วใครได้นะไปหาซื้อไว้ได้เลย ชอบ ซื้อไว้หน่อยเผื่อมันมา ซื้อไว้หน่อยเผื่อมันโป้งป้างมา